สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา รีวิวโยเกิร์ตนมเปรี้ยวแล้วก็โยเกิร์ตอีก แต่ถ้าเราเล่นคนเดียวไม่สนุกแน่เลย เราชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันดีกว่า เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อแก้วค่ะ
กับต้นเตยค่ะ
วันนี้พวกเราจะมา
เล่น มารีวิวโยเกิร์ตกับเปรี้ยวค่ะ
เกิดกันค่ะ ของดิฉันเป็น นมกาแฟแล้วก็ โยเกิร์ตแล้วก็ช้อนแล้วก็ถั่วละ
อันนี้ไม่ต้อง นี่เป็นโยเกิร์ตผสมสตรอเบอรี่นะคะ
อันนี้โยเกิร์ตมะพร้าว
นี่ก็นมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวรสผลไม้รวม
ถึงทีนี้เราจะมาเริ่มรีวิวนมกันก่อนเลย เอาของเก็บก่อน
เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ อื่นไม่เกี่ยวเก็บ
มาเขย่ากันก่อนนะคะ โอ้พุ่งมาใช่ค่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหมล่ะคะ เป็นของทำไมดึงหัว
เจาะกันเลย1 2 3
อร่อย
รสกาแฟอร่อยมากเลยดูสิ
รสนี้ก็อร่อยนะคะ อย่าลืมกินกันนะรสอื่นก็ได้นะ
นิ่มกลมกล่อมถึงเราเพิ่งกินในครั้งแรกเนาะ
ใช่อ่ะ มีทีประมาณ
พอดีเห็น รถจะวิ่งผ่านมานะคะ
รส
ก็เลยอยากลองซื้อดู ก็เลยอยากลองกินรสกาแฟกับโยเกิร์ตรสนี้อะค่ะ
ค่ะ ก็พอดีอยากเอามาให้เพื่อนๆลองดูกันนะคะเผื่อใครยังไม่เคย เราก็เคยกินไม่เกี่ยวเราก็เคยกินไม่เกี่ยวที่
กินกันนะคะ ไม่ต้องพูดพูดอะไรยินนั้นนะคะ เราก็ รสชาติมันกลมกล่อมหวานอร่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่มันนุ่มที่ลิ้นด้วย
เราก็ต้องเหลือเอาไว้ก่อน
เราจะเว้นไว้ก่อนนะคะ เราจะมาแนะนำโยเกิร์ตวุ้นมะพร้าวกัน
แล้วก็ สตรอเบอรี่ค่ะ ใครไม่เห็นนี่ภาพเลยค่ะ อันนี้ตรงนี้เป็นตรงนี้นะคะ ดูนะคะนี่น่ารักทั้งนั้นเลย อย่าลืมลองซื้อกินกันดูบ้างนะ
ดิฉันรสมะพร้าว
มีรสบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะ แต่พวกเราไม่ได้ซื้อมีอยู่แค่2คนก็เลยไม่ได้ซื้อนะ
พุ่งออกมาเลยดูสิคะไหนละอยู่นี่
กินเลย
พุ่งออกมาเลย
กินเลย กินจริง
มากินกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมันให้ดูข้างในนะคะ
โอ้ น่ากินจัง
สำหรับคนยังไม่กินกันเด้ดูของคนนู้นสิคะยังแกะไม่ออกเลย
แกะไม่ออกอ่ะ
ดู
โอ้ นะคะกระเด็นนะคะ
เห็นไหม
โอ้โห
นี่ครับเปลือก เดี๋ยวมาแกะช้อนกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวเราลองกันนะคะ โอ้ย สตรอเบอรี่ น่ารักมาก
นี่คนละรสกันนะคะ นี่สีขาว
นี่นะคะเห็นไหมคะ นี่คือเปลือกนะ แกะช้อนกันได้นะคะ
แกะยากมากช้อน นะคะ
แกะได้แล้วค่ะ นะคะ
นะคะ ทับไปเลยเรามาชิมกันดูเลยดีกว่าเราจะชิมที่ฝาก่อนนะคะเพราะว่ามันติดฝา
นะคะ ฉันไม่เคยกินทีนะคะ
ใช่
ยังไม่เคยกินจริงอ่ะ
อร่อย
อร่อย
ฉันเคยกินแล้วแต่ว่า
ไม่เคยกินจริง ดิฉันไม่เคยกินจริงนะคะแต่คนนี้อาจจะเคยกินสัก 2-3 ครั้งใช่ไหมคะ
ก็เลย
อันนี้
มารีวิวให้เพื่อนๆที่อยากไม่เคยกินทีนะคะ
ก็เคยกินหลายรอบแล้วนะคะอันนี้เคยกินยังคะ
ดูนะคะ
พี่แก้มอันนี้เคยกินอันนี้คุณพี่แก้มเคยกินยังคะ
ดู เคยแล้วค่ะ
นะคะ
ดูสิคะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วเล่นค่ะยังไม่กินทีไม่เคยกินที
นี่ไงเคยกินเลยไม่ใช่ เออลองซื้อกินกันดูบ้างนะคะแบบอร่อยอย่างนี้เลยอ่ะ
อร่อยมากวุ้นมะพร้าวนุ่ม
กรอบนอกนุ่มใน
ใช่
ไม่ใช่แล้วค่ะ แบบนุ่มมากเลย เราชิมกันดูดิ
มาเดี๋ยวป้อน
เดี๋ยวป้อนเอาไหม ยำโอ้โหนะคะซอสขาวมาก เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน
หมดเลย
เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อน กินแล้วนะ
อร่อยมากเลยค่ะ
แบบ อร่อยไหมอร่อยไหม
นี่เดี๋ยวเราจะป้อนให้ดูนะ คุณดูสิคุณป้อนให้ท่านผู้ชมดู คุณตึ้งเตยค่ะดู
พี่แก้ม อะไรคะเนี่ยใครเคยกินบ้างมาบอกหน่อยดีอะไร
สตรอเบอรี่ไงคะ
โอ้อันนี้ดีมากเลยนะคะมีสตรอเบอรี่
ไปดูใกล้ๆ
มีสตรอเบอรี่ด้วยมีสตรอเบอรี่ด้วยเห็นไหมเห็นไหมใครไม่เห็นนี่ดูเลยสตรอเบอรี่สดๆเลยนะคะ ว้ายติด อร่อยอย่างนี้เลยอะลองซื้อกันดูกินกันบ้างนะคะ ซื้อแล้วจะเสียดายกินก่อนกินอันนี้ก่อน
อร่อยมาก
ซื้อคั่วกันนะคะมันเป็นของจัดมิลคิดเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่ะหลอดจุ่ม
เราไม่จม
ไม่เป็นไรเราใช้
กันไกร
กรรไกร
อุปกรณ์
ตัดเลยเคี่ยไม่ต้องตัดก็ได้แล้วแต่คุณค่ะเคี่ยนะคะว้า
นะคะเกิดข้อผิดพลาดนิดนึงอะ นี่คือเราไม่ได้โอเคเท่าไหร่ เราเพิ่ง
ตัดตัดตัด
ดิฉันเพิ่งเคย
ตัดตัดตัดโอ้ตัดตัด
หนูเพิ่งเค ยเป็นครั้งแรกนะคะที่มารีวิวสวนพี่แก้มก็หลายรอบแล้ว หนึ่งรอบใช่ไหมคะสลามยักษ์ใช่ไหมคะ สลามใครยังไม่เคยดูเนี่ยไปดูได้เลยนะคะมีหมาพูดได้สลามหญิง
สาวตีกลองเพลงหญิงลี
สาว ตีกลองเพลงหญิงลีสาวตีกลองนะคะไม่มีคำว่าหญิงสาวตีกลองเพลงหญิงลีแล้วก็
แล้วก็ สนุกมากมา
มาก
ก แล้วก็ตลกมากมาก
ค่ะลองไปดูกันบ้างนะคะและอย่าลืมคลิปนี้นะคลิปนี้จำชื่อเอาไว้นะ รีวิวโยเกิร์ตนมเปรี้ยวโยเกิร์ตและนมรสกาแฟค่ะ ดิงนะคะอย่าลืมกินกันนะกินอันนี้ด้วยกินอันนี้ด้วยกินอันนี้ด้วย
โอ้ยหลอดจม หลอดจม หยิบยาก
บ๊ายบาย เจอกัน
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาอัดคลิปกันใหม่นะคะก็เจอกันบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
บ๊ายบา
บ๊ายบายนะ
ย